โยมเอ๋ย ในแต่ละวันเราต่างเหนื่อยกับหลายอย่าง เหนื่อยกับงาน เหนื่อยกับความสัมพันธ์ เหนื่อยกับปัญหาที่แก้ไม่จบ และบางครั้ง เหนื่อยกับความคิดของตัวเอง แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์ที่สุด ไม่ใช่การทำงานหนัก แต่คือใจที่ไม่รู้จักพักเลยแม้แต่นิดเดียว พระพุทธองค์ตรัสว่า จิตที่ไม่พักย่อมฟุ้งซ่าน จิตที่ฟุ้งซ่านย่อมทุกข์ เพราะฉะนั้น การพักใจไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่คือปัญญาของผู้รู้เท่าทันชีวิต โยมทั้งหลาย ร่างกายพักด้วยการนอน แต่ใจพักด้วยสติ ลองหยุดสักสิบวินาที หายใจเข้า รู้ว่าเข้า หายใจออก รู้ว่าออก ไม่ต้องแก้ปัญหา ไม่ต้องลบความคิด เพียงรู้ว่าตอนนี้ใจเรากำลังเหนื่อยเท่านั้นก็พอ เมื่อใจรู้ตัว ความหนักจะเบาลง ความวุ่นวายจะค่อยๆเงียบ เหมือนบ่อน้ำที่หยุดถูคนน้ำให้ขุ่น แค่ปล่อยให้นิ่ง ใสก็เกิดขึ้นเอง โยมเอ๋ย ทุกคนมีภาระ แต่ไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้ในใจ บางเรื่องวางได้ก็วาง บางคำที่เขาพูด ปล่อยผ่านก็ได้ บางปัญหาที่ยังไม่ถึงเวลาแก้ ก็พักก่อน เพราะมนุษย์ไม่ได้เหนื่อยจากสิ่งที่ทำ แต่เหนื่อยจากสิ่งที่คิดไม่หยุด ลองถามใจตัวเองว่า วันนี้เราเหนื่อยเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง หรือเหนื่อยเพราะความคิดที่เติมเข้าไปเอง คำตอบนี้จะช่วยให้เราอยู่กับชีวิตได้อย่างเบาขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า ความสงบเกิดจากใจที่ไม่เร่ง ไม่ดิ้น ไม่ผลักไส ดังนั้น การพักใจไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเตรียมพื้นที่ว่างภายใน เพื่อให้ปัญญาเกิดขึ้นได้ชัดเจนกว่าเดิม โยมทั้งหลาย จงเมตตาใจตัวเองบ้าง อย่าให้ใจเหนื่อยเกินไปจนหมดแรงที่จะรัก หมดแรงที่จะยิ้ม จงมีช่วงเวลาสั้นๆในวัน ที่เราได้กลับมาเป็นเพื่อนกับใจตัวเอง เพราะแท้จริงแล้ว คนที่รู้จักพักใจ คือคนที่เดินต่อได้ไกลที่สุด